ให้เลย เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วเด้ หลายเนาะ เนาะ ต้มกินเนาะ โดยสบายดีท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ จะเป็ดน้อยเนาะ เป็ดน้อยเนาะ VTL เนาะ จะพาท่านผู้ชมเนาะ ไปหาเนาะ ไปหาบ้านที่เพิ่นมีใบย่านางแดง หรือว่าย่านางแดงเนาะ กำลังเดินทางไปเนาะ ตอนนี้เนาะ กำลังเดินทางไปเนาะ สำหรับใบย่านางแดงนี่ก็บ่แม่นว่าไผจะปลูกได้เนาะ มันบ่ค่อยมีหลายเด้เนาะ หายากแล้วเนาะ หายากแล้ว เส้นทางเฮาเนาะ เส้นทางที่จะไปเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ฮอดบ่ 2 กิโลเนาะ เข้ามาในนี่เนาะ จากทางใหญ่เนาะ ทางดำเนาะ เข้ามาใน เป็นทางดินแดง ทางดินหมากฟอมนี่ มีแบ้เนาะ แบ้ เข้ามาในบ้านแล้วเนาะ อันนี้แม่นวัดเนาะ วัดเนาะ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ก็มาอยู่กับอาตอนนี้นะเด้ เด้ เพิ่นกำลังปอกบักหุ่งกินอยู่เนาะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเนาะ เมื่อกี้นี่เป็ดก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ มายามพี่ยามน้องเนาะ เพิ่นว่าลมพัดหยังมาเด้ ว่าซั่นเด้ พัดมาแล้วก็พอดีเนาะ มาเจอเพิ่นต้มน่องงัวพี่น้อง กินเรียบร้อยแล้ว เบิดแล้ว <laughs> อันนี้แม่นอาเนาะ เป็นน้องสาวของพ่อเป็ดเองนี่แหละเนาะ ชื่ออาแพงเนาะ เพิ่นมีอันนั้นเด้ เพิ่นมีอันต้นใบอันย่านางแดงพร้อมเด้เนาะ เด้ ห้อยมาล่องต้องแต่งเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ เด้ เด้ อันนี้แหละ ผู้ใดอยากได้เนาะ สำหรับอยู่ สปป.ลาว ก็ทักมาหาเป็ดน้อยได้เด้อเนาะ มื้อนี้พามาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเนาะ มายามเพิ่นเนาะ เพิ่นก็กินบักหุ่งสุกอยู่เด้
เอานั่นให้เพิ่นเบิ่ง
บรรยากาศเนาะ รอบๆ เนาะ เป็ดไก่ก็ยาวๆ อยู่ <laughs> เด้ แนมเห็นบ่เนาะ นั่นแหละเนาะ ต้นย่านางแดงเนาะ เดี๋ยวจั่งไปถ่ายเครือมันเบิ่งเนาะ ที่จริงเป็ดก็เคยถ่ายครั้งหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็เป็นบ้านเพิ่น บ้านแบบ แบบทั้งๆ เป็นไม้ ทั้งก็มีก้องกะล่างเนาะ บ้านสมัยเก่า สมัยเคยแบบ แต่ก่อนนั้นมันเฮือนครัวเนาะ ถ่ายรอบๆ เนาะ กินบักหุ่งมันหวานหลายบ่หั่นน่ะ บ่หวานหลายหวา กินได้แม่นบ่
มันลิ้นซื่อ
ๆ มันลิ้นซื่อๆ <laughs> เฮาก็สิกินนำก่อนบัดนี้ <laughs> โดยเว้าหลายจ่มหลายแล้วก็สิได้หากินบักหุ่งสุกก่อนบัดนี้นะเนาะ โอ้ย ก้องก็บ่งามปานใดเนาะ หน้าดำดำ สิได้กินบักหุ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินบักหุ่งนำกัน บักหุ่งสุกเนาะ กินแบบบ้านๆ เลยเนาะ พามาหลิ้นบรรยากาศแถวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ อยู่ห่างไกลจากบ้านเป็ดมาเนาะ 10 กว่าโลนี่แหละเนาะ โดยมาเบิ่งอัปเดตเนาะ อันนี้มันมาช่วงหน้าแล้งเนาะ อัปเดตต้นย่านาง นี่ฮากมันเนาะ ต้นมันเนาะ มาอัปเดตเนาะ มันกะสิมีขี้ฝุ่นแหละเนาะ มันเป็นยามแล้งนะ มีฝุ่นหลายเด้ โดยมื้อนี้เป็ดน้อยก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อันนี้คือเก่า มาอัปเดตเนาะ ต้นย่านางแดงเนาะ ยามแล้ง ยามแล้งเนาะ ยามแล้งใบมันก็สิมีฝุ่นเนาะ บ่คือยามฝนเด้เนาะ ยามฝนก็มีฝนล้างเสอะใบมันก็สิงาม เป็นเครือประมาณนี้แหละเนาะ ยามนี้ก็ยามแล้งแล้วเด้เนาะ เป็นต้นบักนาว ใบมันสีเหลืองๆ มันหล่นเนาะ มันหล่นลงมาแล้วก็สิได้เก็บเอา อัปเดต อัปเดต พู้นเนาะ ขึ้นไปฮอดพู้นพู้นน่ะ เดตอีก อันนี้ก็คือเนาะ เพิ่นได้เฮ็ดเป็นถุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อให้คนมาบูชาเอาไปต้ม หรือว่าเว้าให้มันม่วนสุภาพแม่นบูชาเอาเนาะ จั่งเป็นสมุนไพรเป็นยาเด้ นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ตาก ตัวนี้แม่นเก็บเอาใบแห้งมันหั้นแหละ นี่ คันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้เด้อเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ เป็ดก็สิเอาไปจัดส่งให้เนาะ ให้ท่านที่ต้องการเด้อเนาะ อันนี้ก็ซอยอาเนาะ ขายให้อาดอก บ่ได้เอาตัวเองดอกเนาะ ซอยๆ เพิ่นเนาะ โปรโมทให้เพิ่น <laughs> เนาะ เพิ่นได้เก็บไว้แล้วเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ใดมาเนาะ ก็สิได้เอาเป็นถุงแบบนี้ให้เลย เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วเด้ หลายเนาะ เนาะ ต้มกินเนาะ โอเคเนาะ เป็ดก็สิมาอัปเดตส่ำนี้แหละเด้อเนาะ อัปเดตเท่านี้ก่อนเนาะ สนใจทักได้เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ ขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมเด้อ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อเนาะ <laughs>